ตอบโจทย์คนเล่นเกมมาก ลื่น
ทุกคนครับวันนี้เรามาแนะนำมือถือนะครับสำหรับสายเกมนะครับ ราคาไม่เกิน 6,000 บาทครับ อันนี้จะเป็นมือถือ Infinix Hot 20S นะครับ จะเป็นรุ่นท็อปในตระกูลซีรีส์ Hot 20 ซีรีส์ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นมือถือที่รองรับการเล่นเกมนะครับ จอใหญ่ 6.78 นิ้วนะครับ แล้วก็มีกล้องสวยๆนะครับถ่ายภาพได้สวยๆตอนกลางวันกลางคืนแล้วก็ ตัวนี้ครับจะมีชิปที่เหมาะกับการเล่นเกมก็คือ MediaTek Helio G96 ครับ แล้วก็แรมนะครับจะเป็น8 กิกนะครับ แล้วก็บวก5 กิกทั้งหมดเนี่ยสามารถมีแรมได้ 13 กิกฮะแล้วก็มีหน่วยความจำเนี่ย128 กิกครับ สามารถเพิ่ม microSD ได้สูงสุด1 TB เลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของมันนะครับ ก็คือ เป็นมือถือ Infinix นะครับในตระกูล Hot นะฮะเราสามารถที่จะ สแกนนิ้วนะครับ จะเป็นด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็คือใช้ นิ้วมือสแกนตรงที่ปุ่ม power นะครับ สำหรับจุดเด่นของตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Free Fire นะครับ Free Fire เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะกดค้างอย่างนี้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเลือก wallpaper ครับ นี่ เนี่ยจะมี wallpaper ให้เลือกนะครับ หลากหลายเลยนะครับ นี่จะเป็นของ Free Fire นะครับนะฮะแล้วก็เลื่อนไปได้นะครับ นี่ ครับ นี่ตอนนี้อย่างนี้นะฮะนี่ฮะสำหรับตัวเครื่องครับ ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ก็จะมี รูปลักษณ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับจะบางๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ จะบางๆแบบนี้นะครับ มีเลนส์กล้องนะครับ มีกล้องอยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับ แล้วก็กล้องหน้า1ตัวนะครับ แล้วก็จะมี ช่องเสียบ หูฟัง 3.5 นะครับ แล้วก็ช่องที่ชาร์จ USB Type C ครับ มาดูส่วนของจอก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นจอ 120 Hz นะครับ ขนาด 6.78 นิ้วนะครับ จะเป็นจอแบบ Full HD Plus นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็รองรับการเล่นเกมนะครับ ได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมไปถึงการเล่น Free Fire นะที่ได้บอกว่าลื่นๆเลยนะครับสำหรับ งบไม่เกิน 6,000 บาท สิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนนี้ครับจะเป็นจอที่รองรับ 120 Hz ฮะซึ่งสามารถที่จะปรับได้ 60 Hz นะครับ 90 Hz แล้วก็ 120 Hz ซึ่ง จะปรับอัตโนมัติตามแอปพลิเคชัน หรือว่าการใช้งานที่เราใช้งานอยู่ณ ปัจจุบันขณะนั้นเลย ในส่วนตัวชิปนะครับที่เป็น MediaTek Helio G96 เนี่ยก็จะมี AI นะครับที่ช่วยในการเล่นเกมนะครับที่ทำให้ปรับตัว CPU นะครับในการเล่นเกมเนี่ยให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ แล้วก็เรื่องของ Memfusion นะครับตัวนี้ต้องไปปรับเพื่อที่จะให้สามารถที่จะปรับหน่วยความจำที่เป็น Extended RAM นะครับทำให้ RAM จากเดิมที่มี8 กิกนะครับที่ถือว่าเยอะอยู่แล้วนะครับ เพิ่มเติมได้สูงสุด5 กิกนะครับก็รวมเป็นทั้งหมด 13 กิกเลยครับสำหรับเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ต้องบอกว่า เรามีการใช้แอปหลายแอปนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะปรับสลับเกมต่างๆสลับแอปต่างๆได้โดยที่ไม่กระทบกับเกมเนี่ยก็จะดีมากๆซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว Game Fusion นี่แหละที่เราแนะนำนะครับที่สามารถปรับเรื่องของ แอปที่ run background นะครับเรื่องของเกมต่างๆเรื่องของการสลับแอปต่างๆที่ทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่กระทบการเล่นเกมเลยทำให้เกมไม่ lag นะครับหลักๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือก wallpaper ได้ครับก็คือมีหลากหลายแบบเลยให้เราเลือกที่เป็นตัว Free Fire นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการปรับแต่งเรื่องของริงโทนฮะมันมีริงโทนที่เป็น Free Fire ด้วยนะฮะอันนี้ต้องบอกว่ามันเจ๋งมากๆเลยครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เนี่ยฮะก็คือเป็นริงโทนที่เป็น Free Fire ฮะ นอกจากนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราใส่หูฟังนะครับมันก็จะมีระบบเสียงที่เป็น DTS Sound กับ Equalizer ที่สามารถปรับแต่งได้ด้วยปกตินะครับในกล่องเนี่ยมาพร้อมกับเคสใสแบบนี้นะครับอันนี้เป็นเคสใสแบบทั่วไปเลย อะแดปเตอร์ชาร์จ 18 วัตต์นะฮะที่สายชาร์จครับที่เป็น USB Type C ครับซึ่งแนะนำให้ใช้สายตัวนี้นะครับกับหัวชาร์จที่มาพร้อมกล่องเท่านั้นครับ
ตอบโจทย์คนเล่นเกมมาก ลื่น ถ้าสายเล่นเกมนะเขาจะดึงลากหัวใช่ไหม ตัวเนี้ย
อืม
หน้าจอคือสัมผัสไว
อ่า
touch screen เขาจะลื่น ถ้าเราใช้กราฟิก
ตัว กราฟิก
สูงสูง
frame rate
frame rate สูงสูงหน่อย มันก็จะได้ภาพที่แบบว่า
สวย
มีมิติมากขึ้น
อืม
เวลาเราใช้กราฟิกสูงๆเนี่ยอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะเก็บได้อย่างเงี้ย เฮ้ย
จากการที่ได้ใช้งานนะครับรู้สึกว่าถ้าเกิดคุณมีงบไม่เกิน 6,000 บาทครับอยากจะหามือถือเล่นเกมนะครับตัวนี้นะครับ Infinix Hot 20S เนี่ยเป็นมือถือเล่นเกมที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือที่ราคาไม่แพงครับได้กล้องดีๆได้มือถือดีๆใช้เล่นเกมดูหนังนะครับฟังเพลงนะฮะแล้วก็ความบันเทิงต่างๆรวมไปถึงเรื่องของการทำงานด้วยนะครับซึ่งตัวนี้ตอบโจทย์ในส่วนของจอใหญ่นะครับ 6.78 นิ้วนะครับ 120 เฮิรตซ์นะครับแล้วก็มี แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับแล้วก็ชาร์จไว 18 วัตต์นะฮะก็เราสามารถ สนุกกับการเล่นเกมได้แบบว่าได้เต็มที่นะครับเพราะเรื่องของ การออกแบบสำหรับการเล่นเกมเรื่องของการระบายความร้อนเรื่องการ ควบคุมอุณหภูมิความเย็นต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยทำได้ดีมากๆนะ
แต่เล่นไปสักระยะหนึ่ง เกม
อืม
มือถือจะเหมือนกันหมดก็คือความร้อน
อืม อืมใช่
แต่ตัวนี้ก็คือยังอยู่ใน เกณฑ์ที่แบบว่า ยังโอเค
เขามีแบบตัวช่วยระบายความร้อน แบบทำให้เครื่องเย็นอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
เออ
อันนี้เล่นเล่นมาประมาณ5 นาทีแล้ว
อืมปกติ5 นาทีก็ร้อนแล้วใช่ไหม
ร้อนร้อนเริ่มร้อนละ
เริ่มร้อนครับ
เนี่ยเวลามันเลื่อนๆอย่างเงี้ยเราจะดึงลากง่ายมากเลย
อืม อ๋อ
อ่า มัน smooth ดี
มันด้วยจอได้ปะจอทัชเร็วทัช
ใช่ใช่ ทัดเร็ว ภาพมันไม่ค่อยกระตุกนะนี่เห็นไหมมันจะลื่นๆมากเลย
อ๋อโอเค
ใช่
แต่ปกติเขาไม่ต้องปรับสูงกันใช่ปะ มันเปลืองแบตใช่ไหม
ก็เล่น เล่นเล่นปานกลางถ้าสมมุติว่า
อ่า
เหมือน ROM เครื่องอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้ามันโหลดหนักได้อะตัวนี้เขาก็จะเล่นสูงกัน
อืม อ๋อ ก็คือกราฟิกมันสวยใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่กราฟิกก็จะสวยมันก็จะลื่นๆหน่อยมันจะไม่กระตุก
อืม
บางที ไอ้กราฟิกเราตั้งต่ำไปมัน warp
อ๋อ
มัน warp คือมันขาดตอนเหมือน
มันกระตุกกระตุกอะเหรอ
คนมันวิ่งอยู่เงี้ยไปนู่นแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ มันเหมือนผีเลย
ใช่เหมือนผี
ก็สำหรับใครสนใจนะครับ ลองดูนะครับใต้คลิปนะครับ ก็จะมีลิงก์ให้เข้าไปซื้อได้นะครับ ซื้อออนไลน์ได้หรือว่าซื้อตามร้านค้าต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ ประทับใจในส่วนของ Infinix เพราะว่าจากที่เราได้จับเครื่องมาหลาย รุ่นแล้วเนี่ย เรารู้สึกว่า มันมีการพัฒนาเรื่องของ UI นะครับ เรื่องของการใช้งานที่มันลื่นๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะปกติอ่ะ มือถือที่มีแรม8 กิกอ่ะ มันก็ถือได้ว่าโอเคแล้วล่ะ มันลื่นๆแล้วล่ะ แต่ว่าพอมันมี Memfusion เนี่ยให้เราใช้งานได้แบบ เต็มที่ได้แบบว่าเต็มที่5กิกเงี้ยรวมเป็น 13กิกมันทำให้เราสลับแอปได้ง่ายขึ้นทำให้ เรา run แอปเป็น background ได้สะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เรา run เกมได้แบบ ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยครับ เรื่องของ การใช้งานนะครับ คือว่า เราใช้งานได้แบบ ไม่ต้อง ไปซีเรียสกังวลอะไร นะครับแบตเตอรี่ก็ให้มาเยอะนะครับ แล้วก็ ตัว ลูกเล่นต่างๆที่ Infinix ให้มาเนี่ย แล้วการ collab กับ Free Fire เนี่ยก็ เป็นความน่าสนใจนะครับที่ เป็นมือถือที่ ตอบโจทย์นะครับสำหรับ งบ 6,000 บาท อยากจะได้มือถือเล่นเกมนะครับ อันนี้ก็เอามาแนะนำกันนะครับ
เป็นผู้ชนะได้ง่ายๆ
ภาพถ่ายเนี่ยมีการจัดการแสงได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าการถ่ายกลางคืนเนี่ยมันจะมีโหมดที่ใช้ถ่ายกลางคืนนะฮะซึ่งอันเนี้ยช่วยได้เยอะเลยครับ สามารถทำให้เราถ่ายกลางคืนได้สวยๆเลย แล้วก็สามารถที่ปรับแต่งภาพนะครับ อย่างอันเนี้ยเราจะเห็นได้ว่า ภาพ กลางคืนนะฮะหรือว่าที่มืดเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีการปรับแต่งให้มันดู สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็การถ่ายกลางวันถือว่าทำได้ดีครับจัดการแสงได้ดีไม่มีการวูบวาบเวลาที่เปลี่ยนมุมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การจัดการ HDR การถ่ายย้อนแสงต่างๆทำไม่ได้ดีนะฮะแล้วก็การถ่ายอาหารเนี่ยก็สวยเลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่รองรับการใช้งานที่แบบครบเลยนะครับเซลฟี่นะครับการถ่ายวิวต่างๆนะครับ ถือได้ว่าทำได้ดีแล้วก็ การถ่าย พวก วิวต่างๆนะครับ การซูมเข้าไปนะครับ การ จัดการกับ การดึงเนี่ยแต่ปรากฏว่าการซูมเยอะๆเนี่ยมันก็มีการแตกอยู่บ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของมือถือในระดับนี้นะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้ในการเล่นเกมนะครับ แล้วก็ มีตัว AR นะครับ ที่เป็นอิโมจิให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาไปเล่นกันได้ครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่คาเฟ่นะฮะ นี่ที่นี่ก็จะสวยงามมากเลยนะฮะ เป็นบ้านแบบนี้นะฮะ นี่แล้วก็จะมี ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราแบบว่าสามารถที่จะ จิบกาแฟนะฮะ ดูวิวนะครับหญ้านะครับ โอ้โห ทุ่งหญ้านะครับ สวยๆฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะ ก็จะเป็น มาดูกันนี่ นี่มาดูนี่ นี่ฮะ จะเป็นประมาณนี้ฮะ สวยงามมากนะฮะ เยี่ยม แล้วก็มาดูนี่กัน นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นทางเข้าที่เราเดินมาจากตรงนู้นนะฮะ แล้วก็เดินเข้าตรงนี้นะครับ โอเค สวยงามนะครับ ชื่อฮอมนะครับ